ยายเท่านี้มีคนเขาเหมาไก่ยายเหมาส้มตำยายหมดเลยยายจะกลับบ้านนอนใช่ไหม
จ้า
ถ้าผมจะเหมาร้านยายวันนี้เท่าไหร่ครับ เหมาส้มตำด้วยเหมาไก่ด้วยแล้วให้ยายกลับไปนอนที่บ้าน
เหมาให้หมดก็ดีสิ
ใช่เหมาผมจะเหมายายหมดเลยเนี่ย ยายคิดเท่าไหร่ครับ อยากให้ยายนอนอยู่บ้านวันเนี้ยนอนกลับไปนอนบ้าน แล้วยายเอาเท่าไหร่ครับ
ไม่รู้ ไม่รู้สิสุดแท้จะให้ยายอะลูก
ไม่ต้องบอกต้องเหมาไงเพราะว่าไม่เหมาให้ตังค์ยายยายก็ยืนย่างอยู่ ใช่ไหมล่ะ เออต้องเหมาต้องเหมาแล้ว
จ้ะ
เหมาของมาด้วยอ่ะ
มันต้องให้หมดนั่นนะลูกมาคอยเหลือมันก็จะเสีย
ไม่ผมเหมาอยู่แล้วอันนั้นน่ะ
ไม่ได้เสียบมา
ไม่เอาไม่เอารวมไม่ได้เสียบด้วยอ่ะ เอาเหมาหมดเลยนั่นเลยอ่ะ
หมดนี่เอา1,000เนาะ
เอา1,000นะแล้วยายจะกลับบ้านนอนเลยไหม
จ้ะ
เอา1,000นะ
จ้ะ
เอาโอเคงั้นผมเหมาเลยยาย1,000เนาะแล้วเดี๋ยวยายเก็บของกลับบ้านเลยเดี๋ยวผมจ่ายตังค์ให้ ก็ตอนนี้เราก็เหมาไก่ยายหมดเรียบร้อยนะครับ ก็ส้มตำด้วย ตอนนี้เหมาทั้งร้านเลย ก็ยายคิด1,000 บาทนะครับ ตอนนี้เราจะไปจ่ายเงินยายนะครับ ยายครับ
จ้ะ
ที่เหมาไก่เนาะ ยายคิดเท่าไหร่1,000ใช่ไหม
จ้ะ
ใน1,000อันนี้ครับ ผมให้ยาย2,000นะครับ
จ้า ขอบจ้ะขอให้หนูได้
ครับ ขอบคุณครับก็ยายก็กลับบ้านเลยเนาะวันนี้
จ้ะจ้ะ
กลับเร็วหน่อยเนาะ
จ้า
ก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับ ที่ติดตามคลิปนะครับ
จ้ะ จ้ะ
ก็ส่วนใครที่
จ้ะ
จะฝากเงินให้ยายนะครับ เดี๋ยวผม จะพายายไปเปิดบัญชีนะครับ วันอาทิตย์นี้นะยายเนาะยายว่างไหมวันอาทิตย์
วันอาทิตย์ก็ปิดนะ
วันอาทิตย์มันมีที่เปิดก็มี
วันอาทิตย์ยายจะ ขายของแล้วมักลูก
ไปเดี๋ยวผมเหมามาเหมาอีก เดี๋ยวผมเหมาอีกยายขายของไม่เป็นไรเดี๋ยวเหมาแล้วเดี๋ยวว่าไปเปิดบัญชีเนาะ
จ้ะ จ้ะ
แล้วก็เดี๋ยวเอาเงินฝากบัญชีเข้าบัญชีให้ยายนะครับโอเคครับคลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะนะ
ชีวิตก็เป็นอย่างนี้ ไม่ว่าถนน